ครับสวัสดีตอนเช้า ครับพี่น้องผม พอๆกับครูโคกคือเก่าเหมือนเดิม สำหรับเช้ามื้อนี้นะครับ เป็น บุญเดือนสามนะครับ บุญ ปั้นข้าวจี่ หรือบุญกุ้มข้าวใหญ่ตอนเช้าพี่น้องประชาชนเพิ่นก็สินำกระทงครับ กระทงที่ใส่ ดอกไม้ธูปเทียนข้าวดำข้าวแดงพี่น้องผม ข้าวดำข้าวแดง ทุกครัวเรือนนะครับนำมาห้อยไว้อยู่ ศาลากลางบ้านใกล้ศาลปู่ตาประจำบ้านนะครับ พี่น้องผม นะครับ ภายในกระทงนั้นเพิ่นก็สิประกอบไปด้วยอาหารการกินข้าวดำข้าวแดงดอกไม้ธูปเทียน นะครับ แล้วก็เฮ็ดใบตอง มัดเป็นรูปคนในครอบครัวว่ามีจักคน นะครับ มี งัวควายช้างม้าหลายปานใดนะครับ เอาไปใส่ในกระทง นะครับ เพื่อที่บอกกล่าวเล่าแจ้งเจ้าที่เจ้าทางพระภูมิเจ้าที่เทวดา อารักษ์ตามประเพณีเดิมนะครับ ให้รับรู้ว่าเพิ่นสิมาทุกครอบครัวครับในแต่ละหมู่บ้านสังเกตเบิ่งกระทงครับ ว่าหมู่บ้านนี้มีจักครอบครัวก็สังเกตเบิ่ง เพิ่นว่ากระทงครับ กระทงที่ ใส่อาหารการกินพี่น้องผม นี่คือประเพณีวัฒนธรรมของชาวอีสานนะครับ บุญเดือนสามเพิ่นเฮ็ดแนวนี้พร้อมกับหินกรวดทรายก็สิเตรียมมาพร้อมครับ เมื่อพระคุณเจ้ามาถึงเพิ่นก็สิมาทำพิธี นะครับ ส่งบุญส่งกุศล นะครับ ไปให้ทวยเทพเทวาเทวดาที่รักสมรักษาอยู่ในหมู่บ้านอีกทั้ง ไอ้ปู่ย่าตายายผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว หรือผู้มีบุญญาบารมี สัมภเวสีผีเร่ร่อนเปรตอสุรกายได้รับกันทั่วๆกันนะครับ นอกจากคนธรรมดาที่ได้รับแล้วนะครับ พี่น้องผมจึงได้ทำกระทงเข้ามานะครับ เป็นจังซี่นะครับ อีกสักครู่หนึ่งพระคุณเจ้าเพิ่นก็สิมาทำพิธีนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีการตักบาตรนะครับ ตักบาตรตอนเช้านะครับ
ตานังปะปะกหานิวารณาปริทัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนะขัตยะขพุตานังปะปะกหานิวารณาปริทัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนะขัตยะขพุตานังปะปะกหานิวารณาปริทัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวอุปัฏฐเวยาน ปุริมันจาติสังราชารัตระโทปัสสะติคันธปานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตติตัสสะปะหะโวอินานามาหะปะลาอิทิมันโตจุติมันโตวนาวันโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติวานังทันตินันจาติสังราชาปิตุนละโหตปัสสะติกุมันทานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พระหโวอิทานามาหาปาราอิทิมันโตโตติมันโตวันนาวันโตยัสสติโนโมนามานา ภิกขุนาสมิติวานังปฏิมันจติรังราชาวิรุปโกปัสสะตินาคานังอธิปติมหาราชา โสโคตาปิตัสสะภะหโวอิทานามาหาปาราอิทิมันโตโตติมันโตวันนาวันโตยัสสติโน อาภิกามุภิกขุนังสมิติวานังอุตตรัสสะทิสวะจากุโยตัปปะสติยาคานังอธิปติมหาราชายาสติโสปุตตาปิตัสสะภะหโวอินทนามามหาปาราอิทิมันโตโตติมันโตวันนาวันโตยาสติโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติวะนังจงเนื้อวันเนื้อจงที่ทิศ ที่หมู่บ้าน
ครับหลังจากพระคุณเจ้าเพิ่นดำเนินการแล้วนะครับ พระผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้สั่งว่าให้เอากระทงไป ส่งนะครับ ส่งอยู่สี่ทิศนะครับ ไปอยู่ทางสามแพร่งนะครับ ตามที่เพิ่นสวดเมื่อกี้นี้ครูโคกจับใจความได้ว่านะครับ เป็นการ ส่งบุญส่งกุศลนะครับ ไปถึง ยานีทภูตานีสมากตานินะครับ พี่น้องผมหมายถึง พวกเราทวยเทพเทวาเทวดาภูตผีปีศาจทั้งหลายพระภูมิเจ้าที่นะครับ อารักษ์รักษา นะครับ ได้โปรดได้รับเครื่องสังเวยเหล่านี้นะครับ แล้วก็ จงเป็นมิตรและรักษาทุกผู้คนในหมู่บ้านนะครับ เป็นอีกบทสวดหนึ่งนะครับ นะเป็น ญาติญาติทั้งหลายญาติโยมทั้งหลายจงมีความสุขนะครับ นะป้องไอ้ยังก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการให้ครอบครัวทุกครอบครัวมีความสุขนะครับ พี่น้องผมจากนั้นก็ที่มีคณะกรรมการนำกระทงไปส่งให้ด้วยเราด้วยเทพเทวาเทวดาตามทางสามแพร่งครับพี่น้องผม ครับหลังจากส่งกระทงให้กับเราทวยเทพเทวาเทวดาพระภูมิเจ้าที่แล้วนะครับพี่น้องป้องไปนะครับเพิ่นก็สิได้มาทำบุญตักบาตรนะครับ พี่น้องผมมีพระสงฆ์เก้ารูปนะครับ นี่คือประเพณีบุญเดือนสาม ออกใหม่สามค่ำเดือนสามนะครับ ภาษาโบราณจะแปลว่าจังไดเพิ่นว่ากบบ่มีปากพญานาคบ่มีก้นครับ <laughs> นี่แหละครับก็เจ้าก็มาใส่บาตรเดี๋ยวครูโคขออนุญาตบาตรค่ำนะครับ ตักบาตร นะครับ ตอนเช้าน้ำมูเขาเจ้าก่อนครับ นี่ครับฝูงชนพุทธศาสนิกชนผู้เลื่อมใสทางศาสนากะหลั่งไหลกันเข้ามา ทำบุญตักบาตรครับพี่น้องผม เป็นประเพณีของชาวอีสานครับจึงเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาและก็ เป็นความเชื่อเก่าๆเกี่ยวกับ เทวดานะครับ พระภูมิเจ้าที่ผู้ปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง ให้แต่ละครอบครัวอยู่ดีมีแห้งนะครับ พี่น้องผม ครูโคกที่ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะครับ ไหลกันไปในขณะเดียวกันครูโคกก็ดีตั้งกล้องไว้นี่แหละ แล้วก็ที่ไปตักบาตรน้ำหมู่เพิ่น ครับผม
ถอดรองเท้าออกเด้อ
นี่ใส่บาตร กับคนให้
เอาดอกเอาผ้าเจ้าบอกมันถอดรองเท้าเจ้าก็ไปถอดออกนะ น้องเดียมัน
ก็ หมู่บ้านอื่นมันก็มาร่วมนำคือกันกับพี่น้องผม130กว่าหลังคาเรือนนะครับสอบถามผู้นำหมู่บ้านเพิ่นแล้ว
ไปทีละ
ก็จังซี่ล่ะครับบางครอบครัวก็มา2คนก็มีนะครับก็เลยหลายกว่า100กว่าคนนะครับ100กว่าครอบครัวเบิ่งแล้วนะครับพี่น้องผมเป็นจังได
เก็บบักพริกมื้ออื่น
ต้องบอกเสีย ทำบุญสักบาทเสียที่ฐานว่าจังไดเนาะ <laughs> นี่ครับพี่น้องผมพูด ยังหลายอยู่นะครับ พูดนะ อันนี้คือเข้าแถวเพื่อสิรอ ตักบาตรเด้อครับนี่ผู้นี้เป็นผู้ใหญ่บ้านครับผมพี่น้องผมนี่ ของหมู่บ้านนะครับ ตั้งใจเสียที่ฐานว่าจังไดเนาะเสีย <laughs> ให้ร่ำไปด้วยให้แข็งให้แรงเนาะ
ขอให้ร่ำให้รวยแล้ว
ร่ำรวยแข็งแรงอยู่ดีมีแรงเนาะ
เปิดร้านขายของก็ขอให้ร่ำรวยแล้ว
เปิดร้าน
ที่เปิดร้านขายกาแฟอยู่เด้
บอกครับ
เออแต่กำลังให้
โอ้ขอให้โชคให้หมานเด้ออธิษฐานเอาเด้อครับผม
พ่อคมทำร้านอยู่อีก2-3 มื้อก็จะเปิด
อ๋อ ดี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 ครับเดี๋ยวไป
ไป ซื้อแฟรนไชส์เข้ามาแล้ว
โอ้เหรอ
ครับ
เดี๋ยวจะไปอุดหนุนนะครับผม
ใช่บริการเลย
ครับผม
กำลังให้พ่อคมเฮ็ดร้าน
ยังเขาแถวเป็นสองแถวคนนี้พี่น้องเอ้ย นะครับ ใส่ได้ทั้งสองข้าง
โหลดเด้อโหลดเด้อ
จังไหนเสียที่ฐานไว้จังไหนหนอ ผู้สาวก็มาครับพี่น้องผมบ่มาแต่ผู้เฒ่าเด้ <laughs> เนาะ <laughs> เอาหันไปทางพี่พี่น้อง บ่เห็นบาทเลยครับเพราะว่า ผู้โคกเคยไปเอามุมพุ่นก็เป็นย้อนแสงนะครับก็เลยมาเอาทางนี้ มาถ่ายทางนี้บนมาเอาทางนี้เว่าผิดพี่น้องขอโทษขออภัยหลาย <laughs>
ใส่รองเท้าลูก ใส่เท้าเท้าใคร แล้วอ่ะกระตาจะมาที่เดียว
มาเด้อครับผู้ใดที่มาทำบุญก็ครูโคกก็ได้ มื้อนี้อาหารหลายหลายเป็นเด็กวัดจังมือนะครับอ้วนแท้ <laughs> มีขนมนมเนย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะพี่มันเข้าไป
อ้าวพ่อนางเอกพอดีครับ นางเอกตัดมั่นครับคนสวยจาก สวัสดีแม่อายบองปะโอน <laughs> เพิ่นมาจากทางบุรีรัมย์ศรีสะเกษครับ คลิปที่ครูโคกลงบนไปตัดมันนะครับผลมันขึ้นนั่น คิดบ่ถึงว่าสิมีคนเบิ่งถึง 2-3 พันนะครับ ซัดเข้าไป 3,000 กว่าครับพี่น้องผมคลิปเดียว <laughs> ช่องน้อยๆของครูโคก ย้อนนางเอกนี่แหละครับมื้อนี้มาเสียอธิษฐานไว้จังได๋ล่ะใส่บาตรนางเอก
อธิษฐานว่า
ให้ร่ำรวยบ่
ให้อยู่ดีมีแรง
เออ
อย่าเป็นโรคมะเร็งก็พอ
<laughs> อยู่ดีบ่แล้วต้องอยู่ดีมีแฮงพร้อมเนาะ
อืม
<laughs>
คนหลายเดะเนาะ
โอ้ย้อนแสง คนหลายคนหลายมาเลย
คนหลาย
คุ้มธงมาหลายอยู่บ่คุ้มธงไหมง้อ
หลายอยู่ค่ะ
<laughs> มาเบิดละติ
แม่น
<laughs> โอ้ยเอ๊ะ มีผู้ใดมาย่างน้ำก้นเดี๋ยวนี้มาทำบุญตักบาตร <laughs> มีมาทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันบ่ <laughs> ว่าไหนครับท่านหัวหน้าครับอันนี้เป็นนักการเมืองครับพี่น้องผมนี่
โอ้ตายตายตาย
เออ
อย่าอย่าอย่า
ลูกน้องท่านประยุทธ์ตัวนี้
ถอดเกือบแม่ไอ้เหี่ยว
<laughs>
บ่ได้ฮอด
เอ้ไหนผู้บ่าวเด้อ
ยังบ่ได้ฮอด
<laughs> นี่เด้อครับลูกศิษย์ลูกหามาใส่ตักบาตรคือกัน นี่ครับ พอลุงใหญ่ครับ อดีตสอบต.นะครับดีเด่นครับผมมาตักบาตรคือกันเสียที่ร้านว่าจังไดให้ไก่ชนชนเก่งๆบ่ <laughs> เออประสบผลสำเร็จเนาะ ครับผม หลายครับพี่น้องอยู่ในศาลากลางบ้านมื้อนี้นะครับประชาชนให้ความร่วมมือ ร่วมใจกันนะครับมาทำบุญตักบาตรนะครับ ที่ร้อยกว่าคนเนี่ยแหละครับอยู่ข้างนอกก็มีอีก นะครับ พี่น้องปองปายร่วมกันทำบุญก็ครูโคกด้วยครับเด้อมื้อนี้ พระสมองค์เจ้าเพิ่นก็มาครบแล้วครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็มีพิธีก็สิได้เริ่มนะครับ อ่ะมันเริ่มทำพิธีแล้วพี่น้องผมกำลังสิไหว้พระครับ
อิมินา สักกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ
ครับ
ชยมังคลานิโทกาหติติพุทธเกนะตุทาตาตัง
ครับบทสวดนี้ เป็นกล่าว สรรเสริญพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับชนะมาร 8 ประการนะครับเรียกว่าชัยสิทธิคาถาครับ
วิโสติโจติมิติปากาพิธานัง คาเดนะวิธินาทิตวามุนินโทตันเต ภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธาชยมัง อาตากาถายโยวาจโนทินาทิเนสารเตมาตันที นาเนกวิวิธานิจุปัตวานิโมขัง อธิกมยนโรสัพปัญโยมหาการุณิโกนาโถอิตายาสัพพปา อุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโมติโมตมัง
ครับเป็นพระคาถา
นะโหตุเตชะยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสกยานังนันทิวัฒโนตวังวิชโยโหอิชยาโสชยมังอปาราชิตปันลังเกสีเสปตวิโภคเนอภิเสเก
เกี่ยวกับพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อาคาปัตโตปโมตติตุนาค
ครับพี่น้องความร่วมมือกันดีดีครับ อาหาร หวานข้าวนะครับ อาหารอันโอชะอันเลิศรสนะครับ น้อมจิตน้อมใจถวายแด่พระสงฆ์ผู้มีศีลนะครับ ด้วยความเลื่อมใสศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนาครับพี่น้องผม นะครับ พี่น้องปองไปชาวบ้านเพิ่นให้ความร่วมมือ นะครับ แต่ว่าก็เชื่อแน่ว่าพระคุณเจ้าเพิ่นฉันบ่เบิดดอกพี่น้องผมหลายเหลือเกินเพราะว่าชาวบ้านต่างคนต่างนำมานะครับ พี่น้องผม นะครับก็ถือว่า เป็นสันบ่สันก็ถือว่าได้ถวายพระคุณเจ้าแล้วก็ได้บุญได้ศีลคือเก่าพี่น้องผู้ใดหิวข้าวมาหาครูโคกเด้อครับ <laughs> มาเป็นตังกะลี่ครับ <laughs> กับผู้ใหญ่บ้าน <laughs> นี่ครับกำลังลำเลียงมาเรื่อยๆครับพี่น้องผม มีอาหารหวานข้าวผลไม้รากไม้นะครับ เตรียมถวาย ต่อไปก็เป็นพิธี ถวายภัตตาหารนะครับ แด่พระสงฆ์ ทางพี่เพิ่นสิมีคำถวายภัตตาหาร สิคือกันกับพี่น้องป้องปายอยู่จังหวัดอื่นอยู่บ่ นะครับก็อาจสิคล้ายๆกันนะครับ พี่น้องผม นะครับ เป็นพิธีทางสงฆ์เดี๋ยวค่อยรับฟังนะครับ ว่าเพิ่นสิพาเว้าว่าจังใด ถ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่งถ้าผู้ใดบ่รู้วิธีขั้นตอนศาสนพิธีนะครับ ก็ถือว่าคลิปนี้ของครูโคกก็ให้พี่น้องเบิ่งเอา เพื่อที่ได้ ทำได้ถูกนะครับ แต่ว่าแต่ละหมู่บ้านก็อาจจะบ่คือกันนะครับ พี่น้องผม ไปนั่งเตรียมแบบ
อิมัง
แตะเพื่อได้ถวายทาน
สุปะพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง
อันนี้เป็นการคำถวายเขาพระพุทธเจ้าครับผม
โภชนัง อุทกังวลัง พุทธัสสะ ปูเชมะ
จันจินดา ยับขึ้นมานี่มาแตะนี่ให้แนว ยับขึ้นมานี่มาแตะเนี่ยบัดยามถวายจังให้ผู้ใต้ถวายก็ได้ดอกเพิ่นจังนี่มาแตะ <laughs> ฮะ บ่
อิมานิมายังพันเต
อ๋อ
ภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ
จับครับแตะ
โอโนชยามะ สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเกวะ
อัมหากังเกวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทินันจา
อาทินันจา
ยาตกานัง
ยาตกานัง
เปตานัง
เปตานัง
เทวตานัง
เทวตานัง
สัพเพสัง
สัพเพสัง
สัตตานัง
สัตตา นัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
แด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
กับ <coughs> ทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทางเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่มารดาบิดา
แก่มารดาบิดา
วงศาคณาญาติ
วงศาคณาญาติ
เปรตอสุรกาย
เปรตอสุรกาย
เทวดาทั้งหลาย
เทวดาทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอให้ได้รับ
ขอให้ได้รับ
เอาผลทานอันนี้
เอาผลทานอันนี้
ที่ข้าพระเจ้าได้น้อมถวาย
ที่ข้าพเจ้าได้น้อมถวาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
ครับพระสงฆ์ก็จะเปล่งเสียงสาธุพร้อมๆกันนะครับ ต่อไปเป็นพิธีเป็นอาจารย์
สาธุญาติ ยะถาวาริวหาปุราปาริปูเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมังกิปะเมวะสมิทัตตุสัพเพปุเรนโตสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
ตุมนไปแล้วนะครับ พระคุณเจ้าโดย เจ้าคณะตำบลกระจายเขต 2นะครับท่านพระครู
เตรียมพาเดินทางก่อนคิดรอไปหา
อะไรยังก็ วิมลอะไรนะญาณวิมลนะครับ เจ้าอาวาสวัดมงไค
กายันโตโพธิยามุเลตกยานังนันทิวาทโนตวังวิชโยโหหิชยาโสชยมังอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเนอภิเสเกสัพพพุทธานัง ปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตัง สุโมโตจะสุเยตังลัมมจาริโสปทากินังกายกัมมังวาจากัมมัง กินังปทากินังมโนกัมมัง ทิเตปทากินา กินานิกัตตวานรพันตเตปทากิเนอภิเสเกสัพพพุทธานัง ปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตัง สุโมโหโตจะสุยิตังลัมมจาริโสปทากินัง วาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมัง กินาปทากินานิกัตตวานรพันตเตปทากิเนอภิเสเกสัพพพุทธ อาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาปาตัง ทิตังสุขโนสุโมโตจะสุยิตังลัมมจาริโสปทากินัง กัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมัง ปทากินาปทากินานิกัตตวานรพันตเต ปทากิเน
ครับพิธีตอนเช้าก็ ใกล้ที่เสร็จสิ้นแล้วครับพี่น้องผมนะครับจักหน่อยนี่ พี่น้องเพิ่นก็สิลาพระสงฆ์นะครับพระสงฆ์เพิ่นก็สิฉันภัตตาหารเช้าแล้วก็เพิ่นก็สิกลับวัดนะครับที่มีคณะกรรมการนำส่งพระสงฆ์ครับพี่น้องผม นะครับมีทั้งหมด9รูปครับนี่คือ ประเพณี บุญเดือนสามครับประเพณี บุญกุมข้าวใหญ่ของชาวหมู่บ้านทางภาคอีสานนะครับพี่น้องผม สำหรับคลิปนี้นะครับครูโคกานำมาฝากไว้เพียงแค่นี้เด้อพี่น้องผมให้พี่น้อง
ก็เป็นผีเดียดนาเด้อมันเดียดนามันหนาว
ที่ติดตามช่องครูโคก
นอนแล้วก็ยังความเมื่อ
ประสบสุขทุกผู้คนนะครับความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีเด้ออยู่ดีมีแห้งทุกผู้คนร่ำรวยนะครับ
หาตาอยู่ก็เมื่อ หนาว นี่มันว่า
ทุกผู้ทุกคน นะครับขอจงได้รับพรดีๆจากพระคุณเจ้าพร้อมกันกับครูโคกไปนำเด้อพี่น้อง
ถึงแดดนาคุยแดดนาเด้อนั่งแดดนั่งกินแดดนั่งแดดเก้าอี้ละ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งโปรดติดตามคลิปหน้านะครับ
คุยกันแล้วกัน มันมวน ปีละเที่ย
ถ้าคลิปครูโคกพอสิเบิ่งได้
ปีละทีปีละเที่ย
ให้กำลังใจกันโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เลยครับพี่น้องผมอย่าลืมติดตามช่องครูโคกนะครับ
เจริญเจริญเด้อปีใหม่แล้วเขาไม่เขามาไปแล้วปีใหม่
ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ